มาเด้อพี่น้องมาดำหน้าช่วยกันหน้าลบลบ
ว่าสิบ่าวถนอมก็ว่าสิมาดำหน้าล่ะพี่น้องมาฮอดแล้วเพราะว่ามาสวย
มาสวยกันเลยบ่
ผิดเวลา เออเออมาเขาดำไปแล้วผู้ละหนาสองหนาล่ะจังเงาะจังมาจะหากินง่ายโพดว่าซั่น
ฉลาดหลาย
มาฮอดอบตมันกำลังกินข้าวง่ายล่ะครับ
กินแล้ว
เออมาเบิ่ง
เพิ่นสิอนุรักษ์การดำนา
เออ
อบตเพิ่นมามาตรวจงานเมื่อที่แล้ว
ไว้
ตรวจงาน
เอามาตรวจงาน
แล้ว
เออมาเมื่อที่แล้ว
อันพญายศเจ้าบ่ได้ดำจักปีแล้วเนี่ยหน้าเนี่ย
โอ้หลายปีแล้ว
เราไปจังไหนถือหยังก็ดอนเนี่ยเอาไว้ถ้าตำอีหยังอ่ะน่ะ บ่
ย่ำขึ้นไปตำย่ำเว้นมาตำอันนี้
โอ้ยครับ หันมาจ่าจี้จุยจุยโว้ยลงเอียงมง หันมาจ่าจี้จุยน้ำไอผู้ถูกถุย หลังจากวันเข่าแล้วในเดือนกัวๆครับ บ่าวถนอมก็ กลับมาใส่ปุ๋ยนะครับ น้ำกำลังพอดีครับบ่หน่อยบ่หลายกับพ่อทัวให้กำลังพอวันพอดีนี่แหละนะฮะ ก็ได้ยินว่าพายุสีมาอีกอยู่นะครับก็พอดีละนะครับเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วล่ะนะฮะ ก็ว่านปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอืมสิท้ายเอาตอนวันกับบ่มีผู้ท้ายให้นะครับ ล่าตัวว่านปุ๋ยผู้เดียวบัดที่นี้ก็หลังจาก ว่านปุ๋ยแล้ว อืมก็ ล่อลุ่นล่อทาฝนตัว ฟ้าฝนสิทรงสิท่วมแห้งหรือสิท่วมพอดีหรือสิซ้ำใดปีนี้ถ้าเบิ่งกันแล้วกันครับผมหลังจากผมมา เอ่อว่านแล้วเรียบร้อยว่านเขาก็ได้บัดนี้ก็ว่านปุ๋ยนะครับว่านปุ๋ยก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังตลับล่วง เบิ่งน้ำเบิ่งในก่อนสิได้รับล่วงซ้ำใดพี่น้องนะครับ สิได้เก็บได้กู้ได้เก็บได้เกี่ยวซ้ำใดวันต่อปีนี้เอา เอาเบิ่งกันครับนี่ละประเพณีอีสานบ้านเฮาครับผมหลังจากผมบ่ได้ออกคลิปโดนแล้วครับมีแต่ลง TikTok ลงคลิปเดียวซื่อๆบัดที่นี่สิมาลง YouTube เบิ่งนะครับเป็นเวลายาวกว่ากันครับพี่น้องเบิ่งให้ได้เด้อนะครับ นี่ละครับคนมีไห้มีหน้าก็ย่างส้มไห้ส้มหน้าก็มีความสุขทางใจนะครับผมที่ทุกข์ทางกายก็สร้างหัวมันจังซี่แหละพี่น้อง เออ พาพี่น้องเบิ่งพี่น้องเที่ยว แต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันได้ คักปานใดดอกนะครับมันต้องฟังฝนอีกสักก่อนนะครับว่าฝนสิ ขาดช่วงบ่สิทีมการบ่นะครับสิทีมช่วงปะปลายหรือสิมาต่อเนื่องหรือสิท่วมหรือสิแล้งรัดก็บ่ทันได้ฮู้นะครับบ่ทันได้วิเคราะห์ออกนะครับ นี่ละ ก็เป็นที่ภูมิใจอีกระดับหนึ่งครับผม สำหรับเขาหน้าปลาน้ำก็ได้ปีนี้ครับถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับหลังจากเขาได้ปุ๋ยแล้วครับก็เริ่มเปลี่ยนสีสันขึ้นน้อยนึงก็มีน้ำอยู่ครับผมมีน้ำอยู่นะฮะ พอดีพอดีนะครับผมเขาก็กำลังสีแตก ก็แตก เงาของมาละละจังซี่แหละพี่น้องนะครับอืม ตั้งผุนก็เป็นเทียงหน้าเบาปุ๋ยทัดกันไปกับเทียงหน้าพอยรุ่นครับส่งทั้งผุนนะครับเดินมองนี่เขาเจ้าก็เอาไว้เบาปุ๋ยไปเลี้ยงคุ้ยครับบ่ได้ว่านบ่ได้ดำครับ มุมทั้งนั้นครับผม มุมทั้งอ้ายทั้งยายหนอมเห็ดเนี่ยกับมุมทั้งพี่นะครับโซนทั้งนี้แหละครับผมนะฮะย่าไปผุนละ พูนละครับผม ก็พอสมควรที่เราเข้าน้ำก็ได้เบิ่งสีสันแล้วนะครับแต่ว่าหญ้าหลายจังสิล่ะหน้าวันนะครับผมอืม เฮ็ดนาลูกชาวนาครับเกษตรกรก็มีแต่ขาดทุนล่ะพี่น้องนะครับ ให้ได้เงินขายข้าวขายน้ำ เหลือค่าปุ๋ยเหลือค่าให้ค่าหน้า เป็นแสนสองแสนบ่มีดอกครับลูกชาวนา ก็มีแต่ได้กิน นะครับ ภูมิใจว่าได้เฮ็ด อืมได้กินข้าวเจ้าของหาแล้วก็คือคือความภูมิใจนะฮะ แต่ละคนแต่ละครัวเนี่ยก็ต้องหาเงินทางอื่นมาเสริมนะครับกันชีวิตชาวนานี่ ยังลำบากอยู่นะครับเกษตรกรนี่ครับ ยังเลี้ยงตัวเองบ่ทันได้นะครับก็ต้องอาศัยเงินภายนอกเงิน เอ่อรัฐบาลแหน่เงินนั่นเงินนี่ไปนะครับมาผสมผสานกันไป จังสิอยู่รอดนะครับแต่ละคนเป็นหนี้ธกสเท่านั้นล่ะเอาบอกง่ายๆนะครับกู้เงินตู้ธกสมานะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ขายข้าวได้ก็ส่งธกส ยามนั้นก็ไปกู้กลับมาจังซี่ล่ะพี่น้องวนเวียนอยู่หั่นล่ะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด ชั่วลูกชั่วหลาน ผู้ได้รับมรดกรับท่าเป็นทายาทรับช่วงต่อ ก็ต้องสร้างกันต่อไปครับผมเป็นวัฏจักรเป็นวงเวียนครับพี่น้องนี่ก็คือลูกชาวนาครับเอาคร่าวๆให้พี่น้องฟังกัน นะฮะขายน้ำนะครับผมเป็นที่ภูมิใจมีเงินดำรงชีวิต ส่งลูกส่งหลานเรียน นะฮะ ได้ สมบูรณ์แบบสักเทือนะครับยังบ่ทันสมบูรณ์แบบอยู่ครับคำว่าชาวนานี่ต้อง เอาเงินส่วนอื่นส่วนต่างจากทางอื่นนะครับมาสมทบนะครับเพื่อที่ใส่หนี้ใส่ซอยปิดหนี้ปิดสินบ่มันปิดหนี้ดอกปิดดอกอืม จ่ายดอกแล้วก็เป็นหนี้ต่อเอามาใส่ต่อนะครับผมผู้ลูกหลานทำงานอยู่กรุงเทพ นะฮะผู้ใดสิทำงานใครแน่ ก็ต้องเอากลับมา ส่งกลับมา ให้พ่อให้แม่ ใส่สอยค่าปุ๋ย ค่าธกส นะครับค่าคอรอแคแลนะฮะ สู่ชาวสวนบ่ได้ครับพี่น้องผู้น้องพี่น้องชาวสวนนี่ รวยอีหลีอยู่นะครับบ่คือพี่น้องชาวนานะครับจังสวนเงาะสวนทุเรียนสวนลำไยนี่ใครกว่าชาวนาหลายนะครับนี่ผมบอกเปรียบเปรยซื่อๆดอกนะครับบางเทื่อถ้าชาวนารวยกว่าชาวสวนนะครับ หาลางเทื่อบ่ถือก็ต้องขออภัยอันนี้เว้าเรื่องส่วนตัวดอกครับผม อ่าเดี๋ยวผมสิว่า พ่อใหญ่น้อมนี่จะฮู้จริงบ่ผมสิว่าอีกครับเดี๋ยวถือรถทัวร์ลงยากอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวเว้าสู่กันฟังตามที่เจ้าของได้สัมผัสครับผม หาผู้รวยกว่านี้นะครับดีกว่านี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหามันไข่กว่านี้นะครับผมบ่คือผมเว้านะครับรวยอีหลีเป็นเศรษฐีอีหลีย้อนลูกชาวนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา จังซี่ก็ดีใจนำครับก็แล้วแต่เทคนิคนะครับแล้วแต่จังหวะ นะฮะหรือพวกคนมีเงินมีฐานะอยู่แล้วมันก็สามารถสิรวยได้ครับพี่น้องนะฮะหากคนเป็นหนี้อยู่แล้วก็เป็นหนี้ต่อไปครับอืมเฮ็ดหลายก็เป็นหนี้หลายเฮ็ดน้อยก็เป็นหนี้น้อยละครับผมอืมได้อยู่ได้กินหั่นล่ะเป็นหลักนะครับผมเงินทองส่วนต่างก็ต้องหาทางอื่นนะครับมาผสมผสานกันไปนะครับหรือผู้เฮ็ดไร่นาสวนผสมบางครั้งก็อาจสิไข่กว่า เฮ็ดอย่างเดียวด้านเดียวนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไปก็ค่อยๆปรับปรุงกันไปนะครับศึกษากันไปนะฮะหรือผู้ใดมีหยังดีก็แนะนำยายหนอมแนะนำบ่าวหนอมเนี่ยครับผมว่าเฮ็ดหยังแน่ มันสิได้ร่ำได้รวยนะครับผมผสมประสานอีหยังน้ำแน่นะครับเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรปนเปกันไปผสมประสานกันไป ควรบ่ควรแล้วแต่พี่น้องอืมแนะนำแน่ควรบ่ควรแล้วแต่สิดังไฟ <laughs> เอา เจ้าของไปใส่น้อบ่าวปุ๋ยเอ้ย หาถ่ายคลิปทางไหนน้อ เอาผูกใส่กันแท้ไว้มีต่อไม้พะนะของจำเข้าบ้านนี่ ถ้ามันควายมันพอแห้งพี่น้องทนฮ้อนบ่ไหวมันแดด แต่นี่ไข่แน่เป็นง่วนทนฮ้อนได้ อืม เพิ่นว่างัวนี่เอา ขี้ตมปั่นทนแดดได้ ควายนี่เอาขี้สูตรปั่นว่าสั่นถือกได้บ่ได้มันเปื่อยว่าสั่นผู้เฒ่าโบราณว่า นี่ ตอกระถินแห้งอยู่นี่แหละครับไปหากินมานี่ บ่ต้องเคียนดอกหญ้าหลายอยู่มันของก่อน ว่าแม่บาปุ๋ยครับหลายโตอยู่พุ่นแม่หนึงครับ แม่นั่นใกล้สิออกแล้วพุ่น พุ่นแม่หนึงนอนอยู่พุ่นครับใต้ห่ม หมักแต่พุ่นอืม ส่วนอีนางนี่บ่เกินอาทิตย์ได้กินต้มน่องแท้ครับพี่น้องนี่ท้องมันกำลังโยดนี่ หน้าพี่น้องทั้งฟังฝากทางพุ่น เพิ่นกำลังลงแขกครับว่าสิไปซอยเพิ่นดำหน้ามันสิคือบ่ล่ะมันคือไปสวยแต่ละ
พี่น้องมาดำหน้าช่วยกันหน้าลบลบ
ว่าสิบ่าวถนอมก็ว่าสิมาดำหน้าล่ะพี่น้องมาฮอดแล้วเพิ่นว่ามาสวย
มาสวยกันเลยบ่
ผิดเวลา เออเออมาเขาดำไปแล้วผู้ละหนาสองหนาล่ะจังเงาะจังมาจะหากินง่ายโพดว่าซั่น
ฉลาดหลาย
มาฮอดอบตมันกำลังกินข้าวง่ายล่ะครับเนี่ย
กินแล้ว
เออมาเบิ่ง
เพิ่นสิอนุรักษ์การดำนา
เออ
อบตเพิ่นมามาตรวจงานเมื่อที่แล้ว
ไว้
ตรวจงาน
เอามาตรวจงาน
แล้ว
เออมาเมื่อที่แล้ว
เอาหัวโรงเรียนตรวจเราไปล่ะครับ
บ่ครับเพราะว่าสิไป
ไปเบิ่งทำแม่ล่ะ
ว่าจะลงตรวจอยู่
ท่านได้ผ่านปานใด
แมันเขาลาดยางหรือเขาแลด
เขาสิเลียดเอา
เขาเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิลาดว่าน้องโคกลางบ่ ฮะ บ่ฮอดดิ
บ่ อันนี้งบของเฮาเด้มันบ่ได้
ครับเอาเพิ่น
ยังกันเขาเฮ็ดมา
อันนั้นเขาลาดยางเกียรติ
พอดีมาฮอดเพิ่นพักยกครับ
เอาที่เขาลาดยางอยู่
บ่ได้เห็นดอกเราได้ดำหน้าพี่น้อง
ไปโคกตะวันนี่นานาจะย้ายขี่เราไปหาหน่อยว่า
พี่กัด บ้านดงน้อยเด้อครับเด้อผู้ใดสิมาดำหน้าซอยกันครับพุ่นเจ้าของหน้าย่านแต่
เขาว่าง
ลาดยาง
เจ้าของหน้าเฮ็ดเป็นตัวอย่างเด้อครับบ่พากินข้าวน้ำหมูเลยน่ะนะ
เขาลาดยาง
พี่น้องพากินข้าวง่ายเจ้าของหน้าประชดได้หยังบ่ไหนครับบ่กินข้าวเลย <laughs> พ่อใหญ่จาน ยายซอยเพิ่นว่าเจ้านายเพิ่นว่าเจ็บท้องเพิ่นว่าจักหน้ายังให้กินเพิ่นว่ามันลอยแล้วขึ้นเถียงดูครับ ว่า
การดำนากับคนละครึ่ง
อันพญายศเจ้าบ่ได้ดำจักปีแล้วเนี่ยหน้าเนี่ย
โอ้หลายปีแล้ว
เราไปจังไหนถือหยังก็ดอนน่ะเอาไว้ถ้าตำอีหยังอ่ะน่ะ
นี่ล่ะย่ำขึ้นย่ำขึ้นไม่ต่ำย่ำเว้นมาต่ำอันนี้
บ่ โอ้ยเขาว่าบ่สิหยอกเขาดำใกล้ๆกันแล้วต่อยดากกันน่ะ
มือขึ้นก็นอนโยกยุ่งสิล่ะ
บ่เอาจะไปนอนอูหลานซะบ่ เสื้อเขียวๆนี่ก็แม่นยายบันจำเจาะหรือบ่แม่นบ่เบิ่งหุ่นคืออยู่ เออเราคุ้มหน้า ทั้งสิขายปลาแดกทั้งสิขายยักน้ำพริกทั้งสิดำนาทั้งสิขายตำบักหุ่งเราก็ได้ เสียเงินไปไว้ไสบุเนี่ย เฮ็ดไปตาอันพญาธรรมเฮ็ดน้ำยากคัก จังได๋ก็ตัดสินใจบ่อะไรเมียเขาหั่นตัวสารคามบ่เอาสั่งเราเอาบ่ม่วน ปุ่นน่ะอบต ไปอยู่ดอกอยู่เมืองนอกจักปีกว่าหึ
อาวุธครับ
ไปอยู่เมืองนอกจักปีหึ
ไป ได้เก้าปีสิบปีครับ
ครับ บ่คิดว่าสิได้กลับมาดำนาเด้ติ
บ่เกิดเลย
<laughs>
ถ้าถามไปเรื่องอื่นแล้วล่ะ
บ่ถาม เออไปอยู่พุ่นก็ ไปอยู่พุ่นก็อยู่ผู้เดียวเด้เนาะ
ผู้เดียว
ว่า ว่ามันอยู่ผู้เดียว
เนาะ
เอาอยู่กับเพื่อนร่วมงานล่ะเนาะเพื่อนทำงานนำกันล่ะเนาะ โอ้ยบ่คิดว่าสิได้กลับมาสอบอบตเด้
แล้ว
อืม
บังเอิญโควิดก็เฮ็ดเส้นไหล ไอ้บ่ได้ไปช่วย
อืม
ถ้าท่วมโควิดพอดีครับ
แต่ว่าซุมมาดำนาก็แปลกไว้ได้ครับผัวกับเมียมานำกันก็หลายคู่แต่ว่าบ่อยู่ใกล้กันว่าคือสิต่างคนต่างเว้าพื้นกันว่า ฝ่ายเมียก็สิเว้าพื้นผัวฝ่ายผัวก็สิเว้าพื้นเมีย
หลักเรียกตาใช่กัน
<laughs> เดือกก็ซื้อบ่พอได้ขี้ตมที่ฟาดกันมันฮ้อนมาก็เว้าบ่เข้าหูนี่
ยืนนำนำหน้าหน้าแจ้ง
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละนี่ละ ลูกชาวนาก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่ ทั้งสิแล่นไปทำงานทำการทางกรุงเทพแน่หลายสิ่งหลายอย่างอืม ทุกอยากปากหมองเด้อเพิ่นว่าเอา อย่างไรก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้นำกันแล้วกันครับผมอืมฮักบ่าวถนอมฮักยายหนอมขึ้นฮอดยายหนอมครับผมติดตามให้แน่นะฮะสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับบ่เก็บบ่ไข่มีเงินใส่เป็นลาภอันประเสริฐอยู่ดีมีแห่งท่านสวัสดีครับ